อยากสำเร็จกันไหมฮะ อยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานกันไหมครับ อยาก ใครบ้างจะไม่อยาก ใครอยากจะถอยหลังลงคลองวะ ก็อาจจะมีนะฮะ เป็นคนส่วนน้อยนะครับ กูไม่ได้อยากก้าวหน้า กูไม่ได้อยากสำเร็จ กูอยากถอยหลังลงคลอง ก็ถ้าเจอประเภทนั้นก็กรุณาออกจากคลิปนี้หรือไลฟ์นี้ไปได้เลยนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ผมยศจันทนะเสวีฮะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับหัวข้อดีๆนะครับ เนื้อหาโดนๆแบบนี้กับเรานะครับ วันนี้คอนเทนต์ที่เราบอกกันเอาไว้คือ เฮ้ย มันมีทางลัดว่ะ การที่จะก้าวหน้าได้ มันมีทางลัดจริงๆ และแค่ทำง่ายๆแบบนี้คุณก็ได้ทางลัดแล้ว จงเรียนรู้จากคนที่อยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากขึ้นไปถึงฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่น้อง คุณอยากเป็นใคร เรียนรู้จากคนประเภทนั้น เรียนรู้จากคนที่อยู่ตำแหน่งนั้น มันเป็นทางลัดเว้ย หลายๆคนบอกรู้อยู่แล้วคุณยศ ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าต้องเรียนรู้จากคนที่อยู่ในตำแหน่งที่อยากจะขึ้นไปถึง แต่มันจะต้องเรียนยังไง เรามาคุยกันเรื่องนี้ละกันใช้เวลาไม่นาน เชื่อค่ะ มีจริง อยากค่ะ อยากเป็นแบบพี่ยศค่ะ ยินดีเลยนะฮะ โอเค จะเรียนรู้จากใคร เดี๋ยวค่อยว่ากัน คนที่ก้าวหน้ายากล่ะ มันมีปัจจัยอะไรมั่ง คนที่ก้าวหน้ายากมีอยู่ 3 ประเภท ข้อที่ 1 ครับ คนที่ทำงานแบบตัวใครตัวมัน ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใคร ประเภทที่2เนี่ย คนที่ไม่ชอบเรียนรู้ครับ หรือเป็นคนขี้เกียจในการเรียนรู้นั่นเอง ข้อที่ 3 ครับ คนที่มีทิฏฐิไม่ยอมขอคำแนะนำ ไม่ขอความช่วยเหลือชอบที่จะสร้างระบบทุกอย่างด้วยตัวเอง 3 กลุ่มนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ก้าวหน้านะ แต่ผมกำลังบอกว่าเขาแค่ก้าวหน้ายากครับ พี่น้องอยากสำเร็จเร็วๆไหมทุกๆคนน่ะที่ทำงานประจำอยู่ทำธุรกิจขายของอยู่ มีการแข่งขันทางธุรกิจทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ทำธุรกิจอินดีมอยู่ อยากสำเร็จเร็วๆไหมอยากก้าวหน้าเร็วๆไหมถ้าตัวเราเป็น1ใน3นี้รู้ไว้เลยครับสำเร็จได้ฮะแต่ยากคุณอยู่ในเลนปกติไม่ใช่ทางลัด KO ซิกาแลตคราวนี้ฮะเราต้องมาดูกันแล้วเราจะเรียนรู้จากคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าเราอยากจะก้าวหน้าเร็วๆด้วยทางลัดเนี่ย มันต้องมีตัวช่วยครับเราต้องเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าอยากสำเร็จเร็วที่สุดค่ะอยากค่ะหวัดดีค่ะยังหวัดดีกันอยู่ฮะอยากก้าวหน้าเมื่อก่อนเป็นข้อหนึ่งตอนนี้ปรับตัวแล้วโอ้ยผมชอบโค้ชจิมคนที่ยอมรับตัวเองได้คือคนที่จะก้าวหน้าได้เร็วที่สุดนะฮะพยายามเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่ามีประสบการณ์มากกว่าและอยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากไปอยู่คุณอยากเป็นผู้จัดการคุณจะไปเรียนแบบพนักงานไม่ได้คุณอยากเป็น CEO คุณจะไปเรียนแบบหัวหน้าไม่พอเข้าใจป่ะนี่คือทางลัดคราวนี้รู้ละว่าต้องทำยังไงรู้ละว่าต้องเรียนแบบต้องเรียนรู้ผมเชื่อว่าคุณมีคนที่คุณรู้จักและคุณอยากจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งเขามีคราวนี้คำถามครับคนที่คุณรู้จักและคุณอยากจะไปอยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบไหนครับมันไส้มันอยู่เกลียดขี้หน้ามันอยู่ลึกๆไม่ค่อยถูกใจเลยแต่อยากอยู่ตำแหน่งมึงจังเกลียดผู้จัดการคนนี้มากกูอยากได้ตำแหน่งผู้จัดการมากแต่กูเกลียดมันเป็นอย่างนั้นเปล่า แล้วมึงจะไปเรียนรู้อะไรกับเขาได้ก็มึงเกลียดเขาอยู่คุณเคยทักทายเขาไหมคุณเคยเข้าไปใกล้ชิดกับเขาไหมคุณเคยพูดคุยกับเขาหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนรู้จากใครสักคนคุณต้องเริ่มจากการสร้างความใกล้ชิดก่อนนะฮะนี่พี่ต้นพูดมาพอดีฮะต้องใกล้ชิดกันโค้ชในทีมคุณน่ะผู้นำในทีมคุณน่ะคุณเคยคุยกับเขาเป็นแบบไหนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงถ้าคุณนั่งเฉยๆแล้วมองเห็นว่าคุณอยากจะได้ตำแหน่งเขาคิดจริงๆเหรอคุณจะได้ตำแหน่งของเขามาคิดจริงเหรอฮะคราวนี้มันเหมือนจะง่ายนะแต่ผมมีข้อแท้จริงไม่เท็จด้วยนะฮะอันนี้ข้อแท้จริงมีข้อแท้จริงจะเล่าให้ฟังคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆเหล่านั้นใช่ว่าทุกคนเขาอยากจะสอนนะครับคนพวกนั้นก็มีอีโก้ไม่ใช่น้อยๆนะฮะคนพวกนั้นก็มีอีโก้ในระดับหนึ่งเอาก็มันสำเร็จไง ก็มันสำเร็จอ่ะมันก็ชัดเจนว่าวะมันจะมีอีโก้ก็สุดของมันอ่ะเรื่องสุดแท้แต่ของมันอ่ะแล้วคนเหล่านั้นอ่ะเขาจะสอนคุณได้ง่ายๆหรือไม่ง่ายหรอกครับไม่ใช่ทุกคนครับที่เขาจะมาแคร์ความต้องการของคุณไม่ใช่ว่าคนสำเร็จหรือคนที่อยู่ตำแหน่งนั้นๆเนี่ยเขาจะมาแคร์ความต้องการของคุณแต่คุณสามารถทำให้เสือทุกตัวยอมสอนคุณล่าเหยื่อได้นะแค่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเสือที่ยิ่งใหญ่ get ปะอยู่ดีๆสอนผมหน่อยพี่ผมอยากเก่งผมอยากสำเร็จมึงเป็นใครมาสั่งกูให้กูไปสอนมึงมึงเป็นใครเขาจะคิดแบบนี้เลยครับคุณจะไปสั่งให้เสือสอนคุณล่าเหยื่อไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณทำให้เสือตัวนั้นรู้สึกว่าเขายิ่งใหญ่เขาอยากจะสอนคุณล่าเหยื่อขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในแง่มุมนี้คือคำชมฮะคุณต้องให้คำชมกับเขาเขาทำจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้โอ้ยโค้ชสุดยอดมากๆเลยถ้าผมได้สักเศษ1/10ของโค้ช